ท่านพระอาจารย์สีโหได้แสดงธรรมให้ฟังมีใจความว่าการปฏิบัติธรรมทางด้านจิตให้วางจิตไว้เป็นกลางให้กำหนดจิตนึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจพระธรรมอยู่ที่ใจพระสงฆ์อยู่ที่ใจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่ที่ใจ ธรรมทั้งหลายเกิดจากใจมีใจเป็นใหญ่จะรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมทั้งหลายก็เพราะใจ ให้มีสติปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ที่จะมายั่วยวนใจอันจะทำให้ใจฟุ้งซ่านและเศร้าหมอง ทางเดินของอารมณ์ที่จะทำให้ใจฟุ้งซ่านและเศร้าหมองมีอยู่6ทางด้วยกันคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ตาเมื่อเห็นรูปที่สวยงามและไม่สวยก็นำเอาอารมณ์เข้ามาสู่ใจได้ทางหนึ่งเรียกว่าจักขุประสาท หูเมื่อได้ฟังเสียงที่ไพเราะและไม่ไพเราะก็นำเอาอารมณ์เข้ามาสู่ใจได้ทางหนึ่งเรียกว่าโสตประสาท จมูกเมื่อได้สูดดมกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นก็นำเอาอารมณ์เข้ามาสู่ใจได้ทางหนึ่งเรียกว่าฆานประสาท ลิ้นเมื่อได้ลิ้มรสที่ดีและไม่ดีก็นำเอาอารมณ์เข้ามาสู่ใจได้ทางหนึ่งเรียกว่าชิวหาประสาท กายได้ถูกต้องโผฏฐัพพะคือสิ่งที่มากระทบกายมีเย็นมีร้อนก็นำเอาอารมณ์เข้ามาสู่ใจได้ทางหนึ่งเรียกว่ากายประสาท ใจเมื่อได้รับอารมณ์ที่จรมาจากทางทั้ง5สายนี้แล้วย่อมทำให้จิตมีความยินดียินร้ายเกิดขึ้นจิตก็เกิดความระส่ำระสายฟุ้งซ่านไม่เป็นที่ตั้งแห่งความสงบ